ค่ะสวัสดี FC นะคะแฟนช่องนะคะทางช่องมณี channel แล้วก็ ทางเพจมณี channel YouTube มณี channel เด้อนะคะสวัสดีท่านผู้ชมทางเพจด้วยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินนะคะก็ มาตามความฝันนะคะของคุณลุงนะคะที่เลี้ยงวัวนะคะอยู่ริมเขื่อนนะคะท่านผู้ชมนะคะบอกว่าฝันดีอย่างนั้นนะคะว่าอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณลุงด้วยกันเลยนะคะเลี้ยงวัวประจำอยู่ตรงนี้นะคะริมเขื่อนนะคะเดี๋ยวเราไปตามแล้วก็พูดคุยกับคุณลุงกันดีกว่านะคะ ลุงสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ อันนี้ที่ลุงที่ได้ฝัน
พอดี มา
ที่เราคนแก่เอาเงินมาให้100คนเฒ่า ที่ชราผมใส่เสื้อชุดขาว
ใส่เสื้อชุดขาวเลยบ่ลุง
ใส่ชุดขาวมาให้ ทีนี้เขาให้มาเงิน100เขาว่าก็มีอีกคนแก่เขาบอกว่าเขาไม่บอก เขาบอกว่า เขาบอกให้อย่างนั้นซื้อไปยันมันถูกบ้าง แต่คนหนึ่งก็บอกแล้วว่าให้วางเงิน100นี่วันที่หลังอีกฝันว่า
อืม อืม
กิน นายก เงินนี้แหละเขาบอกว่ามากินข้าวร่วมกันแท้พอมาเยอะทีนี้เขาโทษปลามีถ้าปลาตายก็
อื ม
ปลาตายแท้เขากินเขาก็มาบอกอีก
อืม
เขามาบอกว่าซื้อไปเดี๋ยวก็ถูกเองเขาบอกอย่างนี้
อ๋อในฝันอีกบ่
อันนั้นแต่ว่าคนเฒ่าคนแก่ฝัน ฝันที่หลังเนี่ยที่นายกมากินข้าวร่วมกันนี่แหละ
เขาบอกอีก
เขาบอกอีก
โอ้ย้ำตัวนี้
ย้ำ
โอ้ฝันดี
ย้ำเขาบอกว่าเอาเงินมา100ทีนี้คนเฒ่าคนแก่มาอีก
อืม
ซื้อไปว่าย้ำมันถูกบ้างให้ถูกกับเขาบ้าง
โอ
อ้
อาจจะสงสารก็ได้เนาะลุงเนาะเพราะว่าอยู่ริมเขื่อนนะคะเลี้ยงวัว
ย่างนี้ นั่นแหละ นั่นแหละ
แล้วก็ นี่ที่คุณลุงอยู่เนาะลุงเนาะ
ครับ
ลุงเดินไปเลยค่ะ ที่ของคุณลุงอยู่นะคะท่านผู้ชมเนี่ย ก็จะมีเพิงนะคะ เพิงพักแล้วก็วัวก็อยู่ฝั่งนี้
วัวที่ฝั่งนี้
ที่นอนก็อยู่ฝั่งนี้ตรงนี้ นะคะท่านผู้ชม นี่ที่นอนของคุณลุงเนาะ
นั่นแหละที่นี่
ที่นอนแล้วก็ที่กิน
ที่กิน
อยู่ตรงนี้หมดเลย
นั่นแหละ
อันนี้คือที่เลี้ยงวัวนะคะท่านผู้ชม
ที่วัว
มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แอดมินคือเข้ามาเลยร้อนนะคะ
นอนอยู่คนเดียวเลยแหละลุงน่ะ
นี่ตรงนี้นะคะที่ คุณลุงนอนนะคะนี่ อยู่กับวัวนะคะแล้วก็ฝันดีเนาะลุงเนาะ
ฝันดีฝันบอกหลายครั้งแต่สามตัวแล้วมันออกแต่ทีแรกมันออกว่าออกตรงสู1 050มันไปออก15แต่นี้เขามาบอกอีก
โอ้
นั่นแหละ
โอ้ฝันงวดก่อนด้วยเนาะ
งวดก่อนมันไปออก15 51นั่นแหละ
โอ้
มันไปออก050ซื้อตรงไป
ได้05
ได้05
มันออก
เขาบอกแค่
ทีนี้มันออก1551เนาะ
อันนี้เขาบอกให้มาให้เงิน 100ย้ำอีกแต่คนแก่เขาบอกว่าซื้อไปให้มันถูกบ้าง
มาย้ำอีก อืม อืม
เขาอยู่คนเดียว
ค่ะ
นั่นแหละ
โอ้ฝันดีนะลุง
ลองดูอาจจะมีโชค
แล้วลุงตี ค่ะ ลุงตีว่ายังไงคะทีนี้ร้อยเดียว
ลุง101ก็ตี100ก็ 1001สองตัวแล้วก็สองตัวก็00ไปเลยเอาลอตเตอรี่ก็ได้
หนึ่ง จ้ะ ค่ะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะลุงเนาะ
นั่นแหละ
อันนี้คือความฝันของคุณลุงเลี้ยงวัว
คุณลุง
คุณลุงเลี้ยงวัวนะคะ
ครับ
นอนอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ดูน้ำมันขึ้นมาจะถึงแล้วละลุงนี่
ถึงแล้ว นี่แล้วอยู่ติดคอกวัวนี่แหละน้ำ
นี่ติดคอกวัวน้ำเนี่ยนะคะมันขึ้นมานะคะถ้าขึ้นมาตรงนี้มันก็จะ
ท่วมเลยละ
มันจะท่วมเลยเนาะลุงเนาะ
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมนี่แอดมินให้ดูเลยนะคะ ริมเขื่อนน้ำขึ้นนะคะ ถ้าขึ้นมา อาจจะถึง
จะถึงคอกวัวเลยท่วมคอกวัวเลยแหละ
คอกวัว ท่วมคอกวัว นี่ก็มีปุ๋ยด้วยนะคะนี่แอดมินเข้ามาในคอกวัวนะคะ คอกวัวมันไม่แฉะเท่าไหร่มันแห้งๆอยู่
ครับ ยังไม่ท่วมเลยยังแห้งอยู่ถ้ามาฝนมาอีกก็ท่วม
จ้ะเนาะโอ้อันนี้ก็คือลุงให้เป็นแนวทางเด้อนะคะ
นั่นแนวทางลองดู
อยู่ใกล้ๆกับคุณตาของน้องแอนฟิล คุณตาของน้องแอนฟิลก็มาด้วยนะคะ
ลองดู
นี่ลุงอีมาแล้วเนี่ย
นน เดี๋ยว คุณตาของน้องแอนฟิลก็มาด้วยนะคะ
นะ ไหนอยู่ไหนอ่ะ
นี่อยู่ตรงนี้เนาะ
อยู่สวนติดกันอยู่ ลุงก็เลี้ยงวัวมีคอกติดของสวนเท่าแก่
สวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะคุณลุง
ครับ
ครับ
ทั้งสองคนเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะนี่นะคะที่อยู่ติดกันตรงนี้นะคะเนาะ
ครับสวน
นี่
อยู่ใกล้กันตรงนี้แหละ
เงาะเรียน
จ้ะ
สี่ห้าหลังตรงนี้นี่
เนาะอ๋ออยู่ติดกันเลยนะคะตรงนี้ก็ได้พูดคุยกันเนาะ
พูดคุยกันทุกวันแหละ
จ้ะฝันดีบ่แต่ละคนแต่ละท่านนี่
โอ้ยไม่ดีหรอกนอนฟัน
เดี๋ยวหนูถามก่อนอันนี้คือความฝันของคุณลุงเนาะ
ครับนี่บอกแล้วบอกเมื่อกี้แหละ
ค่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชม จ้ะเนาะ
ของฝันของลุง
เดี๋ยวแอดมินจะสรุปให้ท่านผู้ชมอีก
นั่นแหละ
ครั้งหนึ่งนะคะเลขที่ของคุณลุงบอก110เนาะ
110
แล้วก็1ซกตัดเล่นเอานะคะ ประมาณนี้แล้วก็ ตัวเลขก็จะตรงกันกับน้องแอนฟิลที่เขียนให้คุณตาเขา1104ประมาณนี้นะคะ
104 เข้ากับกัน
แล้วลุงก็ฝันดีฝันว่าเขาเอาเงินมาให้ งวดก่อนก็ฝันได้5005แต่มันออก51มาย้ำให้งวดนี้อีก
ครับ
บอกว่าซื้อเอาเลย
แต่มีคนเขาบอกเมื่อกี้ก็เหมือนกันเข้ากันไม่ก็ต้องพูด เลขเดียวกัน
จ้า เลขเดียวกันเลยเนาะ
มาเมื่อกี้นะมาบอก
อ๋อบ่ อันนี้ตัวเป็นๆไม่ใช่ฝันบ่
เรียกบอกกันครับไม่ได้ฝันเขามาบอกว่า04
น่ะ
ก็มาเมื่อกี้แต่ไม่ต้องไปพูดแต่ว่ามันเข้ากันอยู่แล้ว
โอ้
ก็ลองดูก็ได้แต่ไม่ต้องลงก็ได้
ก่อนที่หนูจะมาใช่ไหมคะคุณลุง
นั่นแหละ
โอ้อันนี้มีคนมาบอกผู้หญิงผู้ชายคะนี่
ผู้หญิง
บ้า
ผู้หญิงก็มาบอก
โอ้ในฝันก็ฝันว่ามีคนมาบอกซื้อเอาไปเลย พอตอนเช้ามาเจอจริงๆด้วย เป็นผู้หญิงโอ้
เจอเขามาบอกเมื่อกี้ <laughs> มันเข้ากันเลยต้องไม่พูด
บ่ โอ้ หนูมาไม่ถึงเนาะ
เออเขาไปแล้วเขาไปขุดจนเดือดแล้ว
โอ้มาไม่ทัน อ๋อไปขุดจิ้งหรีด
คนแก่คนแก่ผมงอกเนาะ
เออ
บ่
เออ
โอ้แอดมินมาไม่ทันนะคะท่านผู้ชม
ลุง ก็บอก ตาก็บอกลุงเหมือนกันแหละว่าเป็นคนแก่น่าจะมีเลข
เออ นั่นแหละถาม ตะเปรนดูเออ
โอ้
ลองดูเออมันก็เข้ากันเข้ากันเลขเดียวเลี้ยวมาติดต่อกันเลย
เลขเก่ามาด้วยไหมเนี่ย เนาะ เนาะ
อืม
พอดีมาบอก04อีก
เออ
เนี่ยประมาณนั้นแต่เลขเก่ามา
ฝันได้
เออ
16 มาอีก
110
110
ไม่แน่นะ
อ๋อตัวเดียวกันที่น้องแอนฟิลเขียนให้อีก
อืม นั่นแหละ110
ค่ะ
ชอบ33 ลุง
เนาะ
เออ
332
โอ้
นั่นแหละ
เนี่ย
เขามาย้ำจริงๆ
อันที่
เขามา
นะคะท่าน
ได้
ย้ำอีก
ผู้ชม
เรื่องลุงเนี่ยตกไปได้
อืม
จะให้ได้มุนได้ก็ฮะจะให้ได้พอ
ค่ะ อ่ะ ขอบคุณคุณลุงมากๆนะคะ
เออครับครับขอบคุณ
จ้าขอรับชมเป็นเพียงแนวทางเด้อนะ
ให้มีลาภมีโชคเด้อเออ
จ้า รับชมเป็นเพียงแนวทางเด้อนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เอามาพูดคุยกับคุณพี่
เออนั่นแหละเออ ให้ติดกันนะเพราะว่ามีลุง
ลุง
นะคะเสื้อ
มีวาสนาบ้างเออไม่รู้
อันลุงอีเนาะลุงอีสวัสดีจ้า
งวด
สวัสดีครับ
ลุงจะบอกยังไงเลย
ที่แล้วไปนั่งทำงานอยู่
เออ
ในสวน
โอ้
อันนี้คือ
งวดที่แล้วใช่ งวดที่แล้วลุงได้ไปนั่งอยู่ใกล้ๆไอ้นี่ ลุงของไอ้เขาเนี่ยไปอาบน้ำให้
หลาน
น้องแอนฟิลใช่ไหม
น้องเอ็นฟิลนี่แหละอาบน้ำให้นอน ให้นอนเร็วๆจะได้ฝัน
เลขทางจิตเกียน
จะได้มาบอกลุง แกล้มตัวนอนแป๊บเดียวเองนะ แกล้มตัวนอนแป๊บเดียวนี่ไม่ถึง20
ประมาณ 15
นาทีหรอก แกตื่นมาแล้วได้แล้วลุงหวยเขาบอก
เลขทางจิต
อ๋อ
ไหนลุงไหนบอกว่า ลุงแกถามว่าได้เลขอะไร63
อะไร
เลขอะไรเลขเขา
เลขเขาไอ้งวดที่ผ่านมาน่ะ
เลขทางจิตอีปรับดี
จ้าเขาบอกว่าเลขอะไรนะพลังจิตบอก
พลังจิตเขาได้63เขานอนแป๊บเดียวยังไม่ได้หลับเลยนะ
โอ้
นอนยังไม่ได้หลับเลยตื่นมาได้แล้วลุงหวย
พี่
ว่าตาละ ได้แล้วตาหวยเขาว่างี้แหละ
เลขทางจิตหนูกี่
อืม
ผมก็นั่งอยู่บนเก้าอี้นั่งอยู่เมื่อกี้เขาก็อยู่ใกล้ๆเงี้ย
ทางมันก็ออกจริงๆอ่ะเนาะ
พี่ก็อยู่ตรงนั้นด้วย
อยู่ตรงนั้นด้วย
นั่งอยู่ตรงนั้นใกล้ๆกัน
วันนั้นต่อท่อไงต่อท่อ
โอ้ทำงาน
ทำงานอยู่ ก็บอกว่าได้แล้วลุง เลขอะไร63
เลขทางจิต
นอนแป๊บเดียวนะนี่จำได้เลยยังจำได้อยู่
อืม
แกได้ยิน
พี่ได้ซื้อไหม
ไม่ได้ซื้อ
เหมือนกัน
ตาเขาก็ลืมนี่ไม่ได้ซื้ออีก
<laughs> ตาเขาเขียนไว้ถูกอยู่แต่ว่าไม่ได้เอาไปซื้อ
ไม่ได้ซื้อ
เขาเบิ้ล3ตัวมั้งไม่ได้เอา2ตัวไง
แต่ตัวอื่น
จ้ะ
เขาเอา663เขาไม่ได้เอา
อืม
63งี้นะ
เขาเขียนอีกใบหนึ่งอยู่แต่เขาลืมส่ง
นั่นแหละ
จ้า ใบตัวที่ถูกอ่ะ
โอ้เด็กคนนี้พลังจิตแรงจริงๆแรง
เขาลืมส่ง แรงไหม พี่ว่า
เด็กคนนี้นะพลังจิตแรงจริงๆ
แม่นจริงๆเนาะ
เนาะ
มันมายังไงเลขทางจิต
ไม่รู้เป็นไงแกมันเหมือนกับแก มองเห็นผีนะ
มี
อืม
มันเหมือนกับแกมองเห็นผีนะ ยังไงกีตาเคยเห็นไอ้คมเดินปอกกล้วยกินในตอนที่วันศาสตร์วันนั้นนะ
จ้าใช่
เมื่อแกมีพลังจิตนะนี่
เขาจะมองเห็นจ้ะ
ทางจิต
เขาจะมองเห็นอย่างนั้นน้องแอนฟิลเนาะ
พลังจิตจริงๆน้องแอนฟิลนี่แหละ
ค่ะ
โอ้แน่นอนของแกนะพลังจิตดี
งวดนี้อย่าลืมซื้อตามน้องเด้อเผื่อน้องให้โชค
ไหนแบบไหน
น้องแอนฟิล
ไอ้
104 1104
1104
จ้า
เอา4ตัวตัดเอาเอง
อันนี้เขาเขียนให้คุณตาเขา1104เขียนให้คุณตา แต่ว่าเลขพลังจิตที่เขาพูดออกจากปากนั้นก็คือ2285
สี่ตัวเหมือนกัน
ค่ะสี่ตัวเหมือนกัน งวดก่อนก็พูดออกว่าเลขพลังจิต63แล้วก็เขียนให้คุณยาย06แต่มันไปออกเลขพลังจิตเขา
เริ่ม
6336
ตรงงวดนะตรงงวดมือเวียด
ต่องวดเลยแอนฟิลให้หลายงวดติดเลยนะคะ
อยู่ใหม่ปลื้
ส่ วนมากแล้วจะให้ถูกที่นี่นะลุงเนาะ จะให้ถูกที่กระท่อมนะคะ
ที่นี่แหละที่นี่แหละ ให้ทุกที่กระท่อม
อืม
มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพูดง่ายๆตรงนี้ดูเครื่องที่เขาทำกระท่อมอ่ะเครื่องปั่นไฟเสียบ่อยอ่ะ
บ่
จ้ะ
โอ้ร้อน
มันคุยอะไรเนาะ
เขาทำอะไรเขาไม่ได้เซนไม่ได้
โคจิโร่โนเต้ มาต่อ
เซนน้ำตาเซนอะไรก็
โอ้ ไม่ได้เส้นไหว้ใช่ไหมลุง
ไม่ได้เส้นไหวอะไรเสีย
นี่เส้นไหวแล้ว
แอดมินร้อน
เอามาใหม่ก็เสียใหม่
นี่ เนี่ยสองครั้งนั้นนะนี่ที่ออก
นี่กระท่อมนู่นกระท่อมใหม่ที่เขาทำ
ตรง ทีวีให้น่ะ
บ่
คนเฒ่าคนแก่แก่ละ
นั่นเสียอีกแล้วนู่นก็ไปหาเช่าที่ขนาดมอน
นี่มีแต่ทางนี่น่ะจะติดกัน
ของใครลุง
ได้ยื่น ของแต่เติมอ่ะ
แต่เติม
กระท่อมแต่
บ่
แกนะแกนี่ทางเก่านั่น
เติมติดของทุเรียนของเท่าแก่
อ๋อแต่ของคุณลุงที่ดูแลให้เฒ่าแก่ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ทางเก่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
ลุงเวลากินข้าวกินได้ก็เรียก
ค่ะอันนี้ก็คือแอดมินก็ได้พูดคุยกับ
ตายายนะ ที่
คุณลุงนะคะที่ว่าได้ทำงาน
เสียบ่อย
แล้วก็ได้ เห็นว่าน้องแอนฟิลบอกนะคะงวดก่อน63นะคะก็อยู่ตรงนั้นด้วยทำงานด้วยรับจ้างไปกับคุณลุงใช่ไหมคะคุณลุง
ครับครับครับ
ลุงอิ จ้าหนูร้อนหนูก็เลยหันมาทางนี้
รับจ้างวันนั้น ต่อแป๊บ
ทำงาน
ทำงานให้เขาก็
โอ้กี่
ก็นั่ง
พอดี
คนคะวันนั้นน่ะได้ยินกันกี่คนวันนั้นน่ะ
อยู่ 3 คนนะเนาะ3-4 คนนะ
สองคนกับตาเขานี่แหละสองคนกับตากับสามกับน้องฟิวนั่นแหละ
อืม อืม
น้องฟิวเป็นคนบอก
ค่ะ
นอนแป๊บเดียวแหละนอนแป๊บเดียวบอกว่าได้
ไม่ถึง20อ่ะน่าจะ15เนาะแป๊บเดียว
15 แล้วมันออก
นั่นแหละ
15 นาทีมันก็ออก 51อ่ะ
15อีกด้วยนะ เนี่ยมันออก 5115 ด้วย
ตามเวลามันอ่ะ ตามเวลาเขาเนาะ
ที่ลุงบอก
ล้มตัวนอนอ่ะล้มตัวนอนแป๊บเดียวเอง
ลุงแกก็นั่งอยู่ด้วยนะแกเป็น
อืมจ้า
ล้มตัวนอนแป๊บเดียวเองอ่ะ
พยานได้อะเลขพลังจิตไม่รู้ว่าแก
อืม
สะดุ้งแก
พูดมายังไง
ตื่นขึ้นมาได้แล้วหวยเขาบอก
ได้ตาเลขว่าพลังจิต
อืม
แล้วก็ตาเขา
เลขพลังจิต
อ๋อ
ถามว่าได้เลขอะไร63เขาบอกว่าแป๊บเดียว
อืม อืม
เขาก็บอก
ค่ะวันนี้
63เองเนาะ
63เอง
36บางก็เลยปรับ 36มือหนึ่งก็ตรงเนาะกลับ
6336 อ๋อบ่ โอ
แต่บางเพ้ลบางมาด้วย จำมาแต่36
อ๋อบ่
ไอ้ลือจำบาน
โอ้เขาบอก63บ่
63 63แต่
63เต็มๆเลยแหละวัน
โอ้
ตา
นั้นน่ะ
แต่ลุงลืมบอกว่า 36อย่างงี้บ่โอ้เนาะ
เปี้ยจำผิด ก็กลับ
บอกคน
ตรงๆเลย
ไปมันก็
ถูกเหมือนกันแหละจ้ะอะ
เหมือนกัน แต่เอาง่ายๆมันไม่ต้องกลับอ่ะ
จ้ะ
เลขเขาแม่นมาก
อืม
มันก็คือ
ต้องกลับ
งวดนี้ก็ได้พูดคุยกับคุณลุงเนาะค่ะเนาะ
63คุณลุงที่นั่งเป็นทำงานอยู่นะแกได้ยินหมดเลย
ริมเขื่อน จ้ะ พอดีมาวันนี้ก็เลยมาถามเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะคะทั้ง3ท่านนะคะวันนี้เนาะ
ครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้ะ
อยู่เอ็นเขื่อนนะศักดิ์สิทธิ์จริงๆ